มื้อนี้อาม่าก็จะพาไปกินปลาทอดทอดปลาทอดปลาปลาทอดนะคะ เมนูปลาทอดนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะคะ อันแดงๆนี่ก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่เอามาผัดนะคะ ผัดใส่ซอสเกาหลีนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ไก่ผัดซอสเกาหลีค่ะ มาเบิ่งปลากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะคะ ก็สิเป็นปลานั่นปลานี่ เราก็ไปเลือกเลือกนะคะ เลือกว่าเราอยากได้ปลาอิหยัง เขาก็จะไปทำการทอดทอดทอด แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เรานะคะ อันนี้เอามาเลือกไปสามอย่างนะคะ จักปลาอิหยังบุค่ะ บ่รู้จักชื่อมันดอก สามอย่างนะคะ ปลายาวๆ ปลาทะเลนะคะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ค่ะ เขาเอาไปทอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ มาอย่างร้อนๆเดือดฟุดๆมาเลยค่ะ หน้าตาปลาเนาะค่ะ ที่เอามาสั่งมานี่ค่ะ ก็จะเป็นจั่งซี้นะคะ ที่สั่งมาสามอย่างนะคะ ปลาทอด ส่วนอันน้ำใสๆถ้วยใสๆนี่จะเป็นน้ำซุปนะคะ น้ำซุปถั่วงอกค่ะ เกาหลีกินข้าวก็ต้องมีน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็ใสๆล่ะค่ะ บ่แม่นน้ำล้างจานค่ะ บ่ต้องสงสัยค่ะ เขาใส่แต่เกลือมาค่ะ มันก็เลยใสจั่งซั้นค่ะ อันนี้ก็กำลังกินข้าวกันเนาะค่ะ เอามาขอตัวไปกินก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย